สวัสดีค่ะ คริสตัลเหรียญโปรยทาน by จามนะคะ วันนี้จะมานำเสนอปลาตะเพียน แต่ความหมายของจามคือปลาตะเพียนเรียกเงินเรียกทองค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เป็นอะไรที่ยังไงล่ะ วิถีชาวบ้านนะคะ ต้องขอบคุณคนเฒ่าคนแก่นะ ที่ทำแบบปลาตะเพียนออกมาเนี่ยค่ะ จะมาทำในแบบฉบับของจามนะคะ เราทำเป็นเหรียญโปรยทาน หรือจะไปแขวนเป็นโมบายให้เด็กๆก็ได้นะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ริบบิ้นเบอร์ 2 ความยาว 12 นิ้ว จำนวน 2 เส้น แล้วก็ริบบิ้นเบอร์ 2 ยาว 1 นิ้วครึ่ง อันนี้เอาไว้ทำหาง อุปกรณ์นะคะ มาดูก่อน มีเหรียญ มีกรรไกร มีกาวสองหน้าบาง พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ ขอเคลียร์ออกก่อนนะ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะทำเป็นแล้วนะคะ แต่อันนี้จำมาสอนไว้อีกรอบนึงเนาะ หลายๆท่านก็พอเป็นกันแล้วแหละ เริ่มเลยนะคะ หยิบมา1เส้น ทำตามแบบที่จำทำนะคะ จับอย่างนี้นะ แล้วก็วน วนกับนิ้วค่ะ วนจากข้างหน้า วนไปข้างหลัง อ๋อ ริบบิ้นไม่ทันได้ดู เส้นนี้มีตำหนินิดหน่อย ไม่เป็นไรนะคะ เราทำเป็นแบบนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม วนที่นิ้วจะได้อย่างนี้ ล็อกไว้ หยิบริบบิ้นอีก1เส้น ความยาว 12 นิ้วนะคะ มันจะได้ง่าย จับอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็คล้องสอดเข้าช่องที่1 คล้องทับช่องที่2 นี่นะ แล้วก็เอาเส้นหลัง สอดช่องที่2 งงไหมคะ ทำไมจำเรียกช่องที่2 ดูนะ จำเรียกช่องนี้ช่องที่1 ช่องนี้ช่องที่2นะ ง่ายๆนะ แล้วก็พลิกกลับสอดได้อย่างนี้นะคะ เห็นไหม ทับ สอด แล้วก็พลิกมาด้านหลัง อันนี้จะทับ แล้วก็สอด คือถ้ามองจะเห็นเลยนะคะว่าควรจะทับตัวไหน สอดตัวไหน เสร็จแล้ว เราก็จับปลายให้เสมอกันแล้วลูด เนี่ยค่ะ ดูนิ้วชี้นะ ลูด กดไว้ กลับมาอีกหนึ่งฝั่ง จับปลายตรงนี้ให้เสมอกัน แล้วก็ลูด เราพยายามรูดเบาๆนะ เราไม่ดึงแรงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นริบบิ้นเราจะยับนะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาตะเพียนจบ ไม่ใช่ อันนี้คือปลาตะเพียน1ชั้น แต่ในแบบของจามคือปลาตะเพียน2ชั้น เราก็จะต้องสานต่อ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญนะคะ อาจจะดูเหมือนจามพูดเร็ว ทำเร็ว เร็วบ้างช้าบ้างในบางเวลานะคะ แล้วก็มีเสียงแทรกบ้างบางเวลา พยายามดึงให้กระชับ แต่ไม่ให้บี้ ไม่ให้แบน แล้วก็อย่างนี้นะคะ พลิก เอาหัวแหลมเข้าหาตัว จับเส้นนี้ เส้นซ้ายทับ ดูนะคะ เส้นซ้ายทับ เห็นไหมคะ มีตำหนินิดนึงเนาะ ขออภัยไม่ทันได้ดูตอนแรก แล้วก็เส้นขวาสอดไปข้างหลังทั้งสองเส้น คล้องมาข้างหน้า เห็นไหมคะ คล้องทับเลยนะ แล้วก็เอาเส้นนี้ เส้นนี้อยู่ติดกัน สอดค่ะ สอดเส้นนี้นะ ดูก่อนนะ สอดค่ะ อาจจะจับยากบ้างนะคะ เพราะว่าจามพยายามตัดริบบิ้นให้พอดี ดึงค่ะ ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งฝั่ง เห็นไหม จะได้อย่างนี้นะคะ พลิกกลับด้าน ปึ๊บ จะเป็นอย่างนี้ เราจะเอาเส้นนี้ เห็นไหมคะ ลงมาทับ แล้วก็จะเอาเส้นนี้นะคะ สอดตรงนี้นะ เห็นไหม สอดปึ๊บ เนี่ยค่ะ ใช้นิ้วดันดันดันเลยนะ ค่ะ ดึง เห็นไหม ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ทีนี้เราดึงให้กระชับ ดึงแค่เส้นพวกนี้เองนะ ดึงค่ะ ดึง เห็นไหม ด้านนี้ก็ดึง ดึง แหม ชิ้นนี้ต้องเก็บไปเป็นแบบแล้วเนี่ย ดูสิ มีตำหนิจำไม่ทันได้ดู ไม่เป็นไรนะ เห็นไหมคะ ดึงให้กระชับ เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เทคนิคของจำนะ ริบบิ้น มันลื่น มันดิ้น เรามีวิธีการไม่ให้มันหลุดนะ ปลายมันจะหลุดเวลาเราทำเก็บไว้ เอาไว้โยนไว้อะไรเงี้ย ดันค่ะ ดันออกมา อย่าให้หลุดนะ นิดนึง ตัดกาวสองหน้าค่ะ กาวสองหน้าบางนะ เนี่ยค่ะ ชิ้นแค่นี้นะ แปะตรงนี้ ดูนะ เชือบ เห็นไหมคะ แปะเส้นนี้นะ แปะข้างใน แกะออก ดึงค่ะ เราตรงนี้มันอาจจะอยู่แล้ว แต่เพื่อความแน่น ใช้ปลายกรรไกรค่ะ สอดเข้าไปเลย กด กด กดเพื่อให้กาวสองหน้าติดกับริบบิ้นทั้งสองชิ้นหน้าหลัง อยู่แล้วค่ะ แค่นี้ไม่หลุด อีกด้านพลิกกลับทำเหมือนกันค่ะ ดัน ดันนะ กาวสองหน้าบาง ตัดมาแปะ นะคะดูนะดูนะจำไม่บี้เลยนะจำพยายามจับนะ แกะออกวันนี้เล็บไม่สวยเนาะไม่ต้องโฟกัสที่เล็บกันนะ นี่เล็บขี้เหร่มาก <laughs> ช่วงนี้เป็นการพักเล็บค่ะ กรรไกร แอบนอกเรื่องอีกแล้ว ค่ะเสร็จแล้วจบสวยงาม ทำหางทำยังไง ทำหางทำยังไงแล้วเดี๋ยวมาตัดปลายทำยังไงดูนะ อันนี้วางไว้ก่อนนะคะหางเมื่อกี้ที่จำให้ตัดริบบิ้น2ชิ้น ความยาว1นิ้วครึ่งจะตัดออกมาแบบนี้โดยการที่จำทำบล็อกไว้นะ เพื่อให้ง่ายเวลาเราทำงานชิ้นเยอะๆเนาะ บล็อกเราก็จะคำนวณเองว่าเราจะทำแบบไหน ตัดเป็นลายอะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยตามใจชอบเลยค่ะว่าเราอยากได้หางแบบไหน ตัดโค้งค่ะถ้าตัด ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะตัดแบบจามไม่ชอบอุ๊ยเราทำเยอะเราน่าเบื่อจังเลยมาตัดหางอะไรเงี้ย แล้วแต่ดีไซน์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้กรรไกรซิกแซกตัด อย่างนี้ปุ๊บตัดชุบจบเลยสวยงามค่ะสวยเหมือนกันพลิกกลับด้านนะดูนะถ้าเป็นลายของจามนะจะมองเห็นกันไหม จำแอบเล่นลายนิดๆหน่อยๆเนาะจับยากนิดนึงค่ะมองยาก โอ้ยไม่สวย มองไกล คงต้องหาแว่นมาใส่ซะบ้างแล้ว เนี่ยค่ะ จามชอบเล่นลาย นี้ นี้ จบ อันนี้อันแรกอาจจะไม่สวยบ้าง ไม่เป็นไรเนาะปล่อยก่อน นี่ค่ะเห็นไหมตัดทั้งสองชิ้นเหมือนกันอย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตัดโค้งแบบของจามอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องตัดหยักๆอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เอากรรไกรซิกแซกอะค่ะตัดตรงเนี้ยตัดปุ๊บ ก็จะได้ละได้ลายละ ทีนี้ เราก็จะมาติดกาวสองหน้าบางค่ะเดี๋ยวนะพอดีจามไม่ได้เตรียมกาวไว้ ขออภัยแป๊บหนึ่งมาแล้วปุ๊บ เนี่ยค่ะพลิกกลับนะ เราแปะกาวด้านที่ไม่สวย อุ๊ยจำลืมเดี๋ยวนะไม่เป็นไร เนี่ยนะคะเพื่อนๆเราก็สอด บางทีถ้าตัดแบบจามจะติดลายอาจจะสอดยากนะค่อยๆนะคะ สอดไปปุ๊บ จับแกะออก เอานิ้วดันไว้ก่อนนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกาวจะติดหากัน ตกเฟรมไหมคะนี่นะให้แค่ชนปลายตรงนี้นะคะตรงนิ้วโป้งซ้ายนะเนี่ย เอาแค่ให้ชิดเลยนะ บีบค่ะ หางนี่เราบีบได้นะบีบให้ติด เสร็จแล้วพลิกกลับ วางไว้ก่อน เอาอีกชิ้นหนึ่งมาติดกาวสองหน้า แอบมือสั่นนิดๆ อย่าเพิ่งรีบแกะ เดี๋ยวเวลานั้นมันจะไปติดกับตัวเนี้ย มันเวลานะแล้วมันดึงยากค่ะเพื่อนๆ ร้อนค่ะรีบทำโจ้ยกล้องกล้องกล้อง แกะค่ะ ชึบชึบชึบดึง ดึง นิดนึง ให้เสมอ เสมอเสร็จแล้วบีบ ถามว่าหางเป็นอย่างเงี้ย ดูเห็นไหม มันจะปัดซ้ายปัดขวา บางคนจบแค่นี้ก็สวยนะ หางมันเป็นดีไซน์ แต่จามไม่ชอบ จามก็ ดัดนิดนึง ปึ๊บ พลิกกลับด้าน ดัดนิดนึง หักกีบเลยค่ะ หักริบบิ้นเลย แล้วก็ดัดปึ๊บ เป็นไง สวยไหม ทีนี้มันจะตรง เห็นไหมคะ ดูหางนะ เห็นไหม มันจะตรง แล้วถามตรงนี้ทำไง เพื่อนๆสามารถเอากรรไกรซิกแซกตัดเลยนะ ตัดได้ แต่ของจาม เล่นลายเล่นดีไซน์จามก็เลยขออนุญาตที่จะ ใช้บล็อกตัดหางเมื่อกี้เนี่ยของจามอะทาบดูนะ ความยาวเท่ากับหางเลย โดยการที่จามเอามาใส่ที่ล็อกนี้ เห็นไหม เราจะไม่อย่างนี้นะ มันจะยาวเกินไป วางตรงนี้นะคะ เป็นเทคนิควิธีของจามนะ ให้ง่ายๆ เสียงดังนิดนึงนะคะ ข้างหลังเครื่องซักผ้าเนาะ ตัดค่ะ ไม่ต้องเป๊ะปังสวยเวอร์มากก็ได้นะ เอาตามที่เราถนัด ตามที่เราทำได้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วพอได้งี้พลิกกลับด้าน ประมาณอย่างนี้ เราจะเสมออย่างนี้ เสมอตรงนี้เหมือนอันบนไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป ชี้โดชี้เดเราจะกินเข้ามานิดนึงนะคะ ตรงนี้ ชึบขยับขึ้นมาหน่อยนึง เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ ให้ดูลายที่เราสานกันไว้อะค่ะ เป็นหลัก อาจจะดูว่า โอ๊ย ยุ่งยากวุ่นวายอะไรเนี่ย ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ เอาที่เพื่อนๆสะดวก แต่จะให้ดูเทคนิควิธีของจามนะ มีคนสอนทำปลาไว้เยอะแยะ แต่เทคนิควิธีไม่ค่อยมีใครบอกกันนะคะ มีแต่จามนี่แหละบอกไปเถอะ เพื่อนๆจะได้ทำเป็นได้ทำสวยเห็นไหม สวยแล้วพลิกกลับอีกด้านหนึ่งทำให้จบเลยนะ ดูนะคะ งานส่งลูกค้าก็ยังช้านะ แต่อยากทำแบบใหม่ไปเรื่อยๆ อยากออกแบบนู้นออกแบบนี้ จำคิดแบบไว้เยอะนะ ทำแบบไว้เยอะแต่ยังไม่โพสต์ ขอกักไว้ก่อน ยังไงเพื่อนๆติดตาม กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ติดตามที่เพจดีกว่านะ อยากให้ติดตามที่เพจคริสตัลเหรียญโปรยทาน by จามจังเลย เพราะว่าส่วนมากในเพจจะเป็นงานริบบิ้นทั้งนั้น นะ เนี่ยค่ะ เป็นไงสวยงามจบแล้ว แค่นี้ก็สวยแล้ว แล้วก็ติดตานะคะ ตากิ้ง หรือจะเอาเมจิกวาดจุ๊บๆจบ อันนี้คือที่จำตัดคลีบ มันคือคลีบปลาตัดหยักๆซิกแซก ยังไงก็ได้แล้วแต่เราสวยค่ะ สวยทุกแบบทุกสไตล์ เห็นไหมคะ จบแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ คลิปปลาตะเพียน เรียกเงินเรียกทอง จากเพจคริสตัลเหรียญโปรยทาน by จามค่ะ สวัสดีค่ะ